หากคุณกำลังมองหาประกันภัยที่เบี้ยประกันไม่สูงนัก และให้ความคุ้มครองที่คุ้มค่า วันนี้รอบรู้ประกันภัยกับคปภ.จะพาคุณมาพบกับทางออก ที่ทำให้คุณรู้ว่าไม่ว่าใครก็สามารถทำประกันภัย เพื่อคุ้มครองตนเอง และช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ค่ะ
การประกันภัยสำหรับรายย่อย หรือ ไมโครอินชัวรันส์ คือการประกันภัยราคาถูก เสียค่าเบี้ยประกันภัยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อปี มีเงื่อนไขในกรมธรรม์ไม่ซับซ้อน หากคุณเป็นหนึ่งในคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน และต้องการหลักประกันให้กับชีวิตและทรัพย์สิน นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถคุ้มครองตัวคุณและครอบครัวได้ครับ
การประกันภัยสำหรับรายย่อยแบบนี้ช่วยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนในสังคม เข้าถึงการประกันภัยได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น หมดห่วงเรื่องเบี้ยประกันราคาแพงไปได้เลยนะคะ สัปดาห์หน้ารอบรู้ประกันภัยกับคปภ.จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ
คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ